โอ้โห้ ส่องความรวยเบสท์ คำสิงห์ทำยูทูบเบอร์ได้เงินเท่าไหร่ ต้องบอกเลยว่าเบสท์-รักษ์วนีย์ลูกสาววีรบุรุษเหรียญทองสมรักษ์ คำสิงห์นั้นนอกจากจะสวยแล้ว ยังมากด้วยความสามารถอีกด้วยทั้งทางด้านการเต้นงานพิธีกรและนางแบบ เธอก็ทำมาหมดแล้วเท่านั้นยังไม่พอปัจจุบันเบสก็หันมาเอาดีด้านยูทูบเบอร์ จนมีเงินเข้ากระเป๋าเป็นแสนแสนเรียกได้ว่าเธอทำงานหาเงินช่วยที่บ้านตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะ สำหรับสาวเบสนั้นแน่นอนว่าเธอนั้นเปิดช่อง YouTube ใช้ชื่อช่องว่า Kamsing Family ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า สี่จุดสองเก้า ล้านคน โดยการนำเอา ยู อาร์ แอล ช่อง Kamsing Family มาคำนวณในระบบของเว็บไซต์ Influencer Marketing Hub ซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่จะช่วยประเมินจำนวนผู้ติดตาม ยอดวิวก่อนจะเทียบเคียงออกมาเป็นเงิน ทั้งนี้เมื่อคิดได้สระตะแล้วนำมาคิดเป็นเงินไทย ประมาณกันได้ว่าช่อง Kamsing Family มีรายได้รวมอยู่ที่ราวๆ หกสิบสอง ล้านบาท ส่วนรายได้เฉลี่ยต่อคลิปอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท ในส่วนนี้เราหยิบมาเทียบเคียงและคาดการณ์รายได้ของการทำคลิป YouTube เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรายได้จากการรีวิวสินค้า ผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้ามาอีกด้วย